สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สามนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับสองนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผม ก็มาหกหนึ่งนะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็หนึ่งเก้านะครับผม สำหรับสองนะครับผมก็มาสี่สองสองสี่นะครับผม ในรอบปกตินะครับผมก็มาตัวเน้นอยู่นะครับผม สำหรับสี่สองนะครับผม และก็มาหนึ่งห้านะครับผม ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับห้านะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับห้านะครับผมก็มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็หนึ่งห้านะครับผมเป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับหนึ่งกับห้านะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปดนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่หกหนึ่งสอง สองหนึ่งแปด แปดห้าสาม และก็เจ็ดห้าศูนย์นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ